สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงหนังสือที่น่าสนใจมากๆอีกเล่มหนึ่งครับ ชื่อว่า Slow Productivity หรือถ้าจะแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม เขียนโดยคุณ Cal Newport ครับ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อคุณนิวพอร์ตจากหนังสือเล่มดังอย่าง Deep Work หรือ Digital Minimalism นะครับ ซึ่งในเล่มนี้เขาก็มาเสนอแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆของเรา เกี่ยวกับการทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าวันวันหนึ่งเรายุ่งหัวหมุนทั้งวัน ตอบอีเมลทั้งวัน ประชุมติดๆกัน แต่พอสิ้นวันกลับรู้สึกว่างานสำคัญจริงๆ ไม่ค่อยเดินหน้าไปไหนเลย คุณนิวพอร์ตเรียกอาการนี้ว่าความ productive จอมปลอมครับ คือเราเน้นทำตัวให้ดูยุ่งตลอดเวลา เพราะเชื่อว่านั่นคือสัญลักษณ์ของคนทำงานเก่งคน productive คุณนิวพอร์ตอธิบายว่าความเชื่อนี้จริงๆ มันตกยุคไปแล้วครับ มันเป็นความคิดที่หลงเหลือมาจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ที่วัดผลงานกันจากสิ่งที่จำนวนที่ผลิตได้จริงๆ ที่จับต้องได้ เช่นจำนวนสินค้าที่ประกอบเสร็จในโรงงาน แต่ในปัจจุบันนี้งานส่วนใหญ่เป็น KnowledgeWork ครับ คืองานที่ใช้ความคิดใช้สมอง สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ วางแผนกลยุทธ์ ซึ่งจริงๆ แล้วมันวัดผลแบบเดิมๆ ไม่ได้ แต่องค์กรหลายๆ องค์กรก็ยังใช้การดูยุ่งเป็นตัวชี้วัดความ productive ของพนักงานอยู่ ผลลัพธ์ก็คือหลายคนทำงานหนักจนหมดไฟ แต่กลับไม่ได้สร้างผลงานที่มีความหมายจริงๆ ขึ้นมา แล้ว Slow Productivity คืออะไร คุณนิวพอร์ตเสนอทางออกด้วยแนวคิดนี้ครับ ซึ่งหัวใจหลักของมันคือการทำน้อยลง ทำในจังหวะที่เป็นธรรมชาติของเรา และเน้นที่คุณภาพของงาน ไม่ใช่การเร่งรีบทำงานให้ได้ปริมาณเยอะๆ แต่เป็นการทำงานอย่างมีความหมายและยั่งยืน คล้ายกับวิธีการทำงานของนักคิด นักเขียน หรือศิลปินในสมัยก่อนอย่างคุณชาลส์ดาร์วิน นักธรรมชาติวิทยาชื่อดัง ที่ใช้เวลากว่า 20 ปีอย่างพิถีพิถัน ค่อยๆ เก็บข้อมูล ทำการทดลอง และขัดเกลาทฤษฎีของเขาจนออกมาเป็นผลงานที่เปลี่ยนโลกอย่าง On the Origin of Species การทำงานแบบนี้จะช่วยให้เรารู้สึกท่วมท้นน้อยลง และมีสมาธิกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ครับ คุณนิวพอร์ตได้สรุปหลักการสำคัญของ Slow Productivity ไว้ 3 ข้อด้วยกัน ถึงแม้ว่าตอนแรกเขาจะออกแบบมาสำหรับงานฟรีแลนซ์หรือคนทำงานที่มีอิสระสูง แต่เขาก็มองว่ามันสามารถปรับใช้ได้กับคนที่ทำงานในระบบปกติเช่นกัน เรามาดูกันไปทีละข้อเลยนะครับ หลักการข้อที่ 1 คือทำน้อยลง ในหลักการข้อแรกฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำยากใช่ไหมครับ นั่นคือทำน้อยลง คุณนิวพอร์ตบอกว่าถ้าอยากจะทำงานให้ได้คุณภาพและมีความคิดสร้างสรรค์จริงๆ เราต้องลดจำนวนที่ทำลง แล้วเชื่อว่ายิ่งทำเยอะยิ่งดี แต่ให้เราเลือกโฟกัสไปที่โปรเจกต์ใหญ่ๆ หรืองานที่สำคัญจริงๆ เพียงไม่กี่อย่าง และทุ่มเทพลังงานและสมาธิให้กับสิ่งเหล่านั้นอย่างเต็มที่ เหมือนกับนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าแอนดรูว์ไวส์ที่ใช้เวลาหลายปีจดจ่ออยู่กับการพิสูจน์ทฤษฎีบทสุดท้ายของแฟร์มาเพียงอย่างเดียว จนกระทั่งประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ได้ ก็เพราะความพยายามที่เข้มข้นและมุ่งมั่นในเรื่องเดียวนี้เองครับ ทีนี้พอเรามีโปรเจกต์ใหญ่น้อยลงแล้ว งานยิบย่อยที่ตามมากับโปรเจกต์เหล่านั้นจะทำยังไง คุณนิวพอร์ตแนะนำให้เราจัดการงานเล็กๆเหล่านั้นให้คล่องตัวขึ้นครับ เช่นการตั้งค่าอีเมลให้คัดกรองอัตโนมัติ เพื่อลดเวลาที่ต้องเสียไปกับการจัดการ inbox หรือใช้โปรแกรมช่วยจัดการโปรเจกต์เพื่อเห็นภาพรวมและติดตามความคืบหน้าได้ง่ายขึ้น หรือถ้าเป็นไปได้งานบางอย่างที่ไม่ได้สำคัญมากนัก อาจจะจ้างคนอื่นทำหรือการใช้ outsource นั่นเองครับ เพื่อให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับงานหลักๆที่สำคัญมากกว่า และที่สำคัญคือต้องมีกลยุทธ์ในการรับงานใหม่ๆเข้ามาด้วย อย่าเพิ่งรีบตอบตกลงกับทุกงานที่เข้ามา คุณนิวพอร์ตแนะนำให้มีระบบจัดการครับ ลองนึกภาพว่าเรามี2 list คือ holding tank หรือถังพักสำหรับเก็บไอเดียหรืองานใหม่ๆที่ยังไม่ได้ตัดสินใจทำ และ active list หรือรายการงานที่กำลังทำอยู่ พอมีงานใหม่เข้ามาก็เอาไปใส่ในถังพักไว้ก่อน แล้วค่อยมาประเมินอย่างรอบคอบว่าเรามีกำลังมีเวลา และมันสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของเราหรือเปล่า ก่อนที่จะตัดสินใจดึงมาทำจริงๆครับ ต่อมาหลักการข้อที่2ครับทำงานในจังหวะของตัวเอง หลักการข้อต่อมาคือทำงานในจังหวะของตัวเอง นั่นคือการทำงานในจังหวะที่เป็นธรรมชาติ และยั่งยืนสำหรับตัวเรา ไม่ใช่การโหมทำงานหนักแบบไม่หยุดพัก เพราะงานที่มีความหมายและมีคุณภาพสูงนั้นต้องใช้เวลา และไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการเร่งรีบตลอดเวลา คำถามคือแล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง มาดูเคล็ดลับกันครับ มีทั้งหมด 5 ข้อดังนี้ครับข้อแรกคือทำให้ตารางงานเรียบง่ายขึ้น อย่าอัดงานเข้าไปในแต่ละวันจนแน่นเกินไป ลองจำกัดจำนวนงานหลักๆที่ต้องทำในแต่ละวันดูครับ เช่นจากเดิมเคย list ไว้เป็น 10 อย่าง ลองลดเหลือแค่ 3-5 อย่างที่สำคัญที่สุดจริงๆ ข้อที่ 2 ให้เวลาตัวเองมากขึ้น อย่ารีบร้อน คุณนิวพอร์ตแนะนำให้เราเผื่อเวลาทำงานแต่ละชิ้นให้มากกว่าที่คิดไว้สักเล็กน้อยครับ เช่นถ้าประเมินว่ารายงานชิ้นนี้น่าจะเสร็จใน 3 วัน ก็ลองวางแผนเผื่อไว้ 4-5 วันครับ การมีเวลาเพิ่มขึ้นจะช่วยให้เราทำงานได้ลึกซึ้งขึ้น มีเวลาค้นคว้า ทบทวน และแก้ไขงานได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องรู้สึกกดดันหรือต้องปั่นงานในเวลาเร่งด่วนนั่นเองครับ ต่อมาข้อที่ 3 ครับ เป็นอีกข้อที่น่าสนใจ คือการพักผ่อนตามฤดูกาล ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ คุณนิวพอร์ตเปรียบเทียบวิถีของเกษตรกรที่พักผ่อนในฤดูหนาว เราเองก็ควรมีช่วงเวลาในแต่ละปีที่เราจะผ่อนงานลงเพื่อพักผ่อนและทบทวนตัวเองบ้าง คุณนิวพอร์ตบอกว่าการมีช่วงเวลาที่งานน้อยลงหรือผลผลิตลดลงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติ และในช่วงเวลา downtime เหล่านี้แหละครับที่สำคัญ เพราะมันจะช่วยเติมพลังความคิดสร้างสรรค์ของเราให้กลับมาสดใหม่นั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4 ครับ คือการจัดสภาพแวดล้อมการทำงานให้ใช่ ซึ่งก็สำคัญครับ การทำให้พื้นที่ทำงานของเราช่วยส่งเสริมสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยรูปภาพที่สร้างแรงบันดาลใจ ของที่ชอบ หรือการเปิดเพลงเบาๆที่ช่วยให้สมองแล่น ทำให้เป็นที่ที่เราอยากจะนั่งทำงานนานๆนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ สร้างกิจวัตรที่มีความหมาย ลองสร้างกิจวัตรเล็กๆน้อยๆก่อนเริ่มทำงานหรือระหว่างทำงาน เช่นอาจจะจุดเทียนหอมก่อนเริ่มเซสชั่นระดมสมอง หรือลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายทุกๆชั่วโมง หรือหายใจเข้าลึกๆ3ครั้งก่อนเริ่มเช็คอีเมล สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนสัญญาณบอกสมองและร่างกายว่า ถึงเวลาที่เราต้องโฟกัสหรือจดจ่อหรือใช้ความคิดแล้วนั่นเองครับ และสุดท้ายครับหลักการข้อที่ 3 ทำงานให้ดีที่สุด ในหลักการข้อสุดท้ายนี้คือทำงานให้ดีที่สุด หรือเน้นคุณภาพนั่นเองครับ ซึ่งคุณนิวพอร์ตบอกว่ามันจะทำได้ง่ายขึ้นมาก ถ้าเรารับงานน้อยลง และทำงานในจังหวะที่เหมาะสมกับตัวเอง การมุ่งมั่นสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพนี้ไม่เพียงแต่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ แต่ยังทำให้กระบวนการทำงานนั้นน่าพอใจมากขึ้นด้วย คุณนิวพอร์ตแนะนำให้เราลงทุนทั้งเวลา และถ้าจำเป็นก็รวมถึงเงินด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำออกมานั้นดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำไมการเน้นคุณภาพถึงสำคัญ เพราะมันจะผลักดันให้เราทำงานช้าลงอย่างตั้งใจครับ เพราะการทำอะไรให้ดีเยี่ยมมันต้องใช้เวลา เมื่อเราใส่ใจกับโปรเจกต์ที่สำคัญกับเราจริงๆ เราก็ย่อมอยากจะใช้เวลาในการขัดเกลาและทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดใช่ไหมครับ แล้วมีเคล็ดลับอะไรบ้างในการสร้างงานคุณภาพ คุณนิวพอร์ตแนะนำไว้หลายข้อดังนี้ครับ ข้อที่ 1 เลยคือปลูกฝังการชื่นชมความเป็นเลิศ ลองหาตัวอย่างงานดีๆในสาขาอื่นๆมาศึกษาดูครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดีๆที่ได้รับการยอมรับ การเสพงานศิลปะคุณภาพ หรือการศึกษาชีวประวัติ และผลงานของคนที่ประสบความสำเร็จในสายงานของเรา การได้เห็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมบ่อยๆ จะช่วยยกระดับมาตรฐาน และสร้างแรงบันดาลใจในงานของเราเองครับ ต่อมาคือทุ่มเทเวลาให้กับงานอย่างจดจ่อครับ จัดสรรเวลาที่ปราศจากการรบกวน เพื่อทำงานหรือฝึกฝนทักษะของเราโดยเฉพาะ อาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็นที่คนอื่นๆไม่ค่อยรบกวนเราแล้ว อีกข้อที่อาจจะต้องใช้ความกล้าหาญสักหน่อยคือการปรับเป้าหมายทางการเงินถ้าทำได้นะครับ ลองปรับเป้าหมายทางการเงินและไลฟ์สไตล์ของเรา ให้เอื้อต่อการสร้างงานคุณภาพมากกว่าการมุ่งหาเงินเร็วๆในระยะสั้น เช่นแทนที่จะรับงานเยอะๆแต่จ่ายให้เราน้อยแต่เครียด และคุณภาพของงานอาจจะไม่ดีพอด้วย ลองเลือกรับงานน้อยชิ้นแต่เป็นงานที่คุณภาพสูง ที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว และสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราได้มากกว่าด้วยครับ วิธีต่อมาคือการตั้งเป้าหมายแบบสาธารณะครับ การประกาศ deadline หรือเป้าหมายให้คนอื่นได้รับรู้ เช่นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือแม้แต่เพื่อนๆของเรา จะช่วยสร้างความรับผิดชอบอีกชั้นหนึ่ง การที่รู้ว่ามีคนรอคอยผลงานของเราอยู่ จะเป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพออกมาตามที่ตั้งใจไว้ครับ และสุดท้ายที่สำคัญมากครับ คือเปิดรับคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ด้วยครับ การมีส่วนร่วมกับชุมชนหรือกลุ่มคนที่มีมาตรฐานสูง และเปิดใจรับฟัง feedback ที่มีค่าจากพวกเขา จะช่วยให้เราเห็นจุดที่ต้องพัฒนาและปรับปรุงงานของเราให้ดีขึ้นไปอีกระดับได้ การขอและตอบสนองต่อคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ เป็นหนทางสู่การพัฒนาทักษะอย่างไม่หยุดยั้งครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของแนวคิด Slow Productivity จากคุณ Cal Newport นะครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งครับ หัวใจสำคัญคือการทำน้อยลง ทำในจังหวะของตัวเองและเน้นคุณภาพ เพื่อให้เราสามารถสร้างผลงานที่มีความหมายได้อย่างยั่งยืน อาจจะฟังดูแล้วขัดกับวัฒนธรรมทำงานแบบเร่งรีบที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ แต่ถ้าลองนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ทีละเล็กทีละน้อย ผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้น มีความหมายมากขึ้น และได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆ กลับไปลองปรับใช้กับการทำงานของตัวเองดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบครับ และพบกันใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป สวัสดีครับ